ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 407 การหักมุมที่ไม่คาดคิด ตอนที่ 2 ตราหยกของฝ่ายต่างๆนั้นจะมีความแตกต่างกันทั้งหมด ฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณจะใช้หยกเขียว ในขณะที่ฝ่ายอาวุธวิญญาณจะใช้หยกดำ ส่วนหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั้นจะใช้หยกสีขาว โดยชิ้นส่วนหยกที่อยู่ในมือของอูเสียเป็นสีเขียว ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ว่านางเป็นศิษย์ของคณะสัตว์อสูรวิญญาณ สำหรับศิษย์ใหม่ของคณะสัตว์อสูรวิญญาณนั้นได้ไปรายงานตัวที่อาคารฝ่ายของพวกเขาตั้งแต่เช้าตรู่ของวันนี้แล้ว ส่วนอูเสวียได้เข้าไปอย่างฉุกละหุกมาครึ่งตัวแล้วนั้น จึงไม่ต้องรีบร้อนไปที่นั่น แต่แท้จริงแล้วภูตประจำตัวของอูเสวียนั้นก็คือภูตพฤกษา ซึ่งการเรียนการสอนเกี่ยวกับสัตว์อสูรวิญญาณ หรือว่าอาวุธวิญญาณนั้นย่อมไม่มีความสำคัญกับนางอยู่แล้ว เพราะสิ่งเดียวที่นางต้องการเรียนก็คือ วิธีการใช้พลังวิญญาณที่อยู่ในตัวต่างหากล่ะ เมื่อตระหนักได้เช่นนั้นแล้ว อูเสวียจึงตัดสินใจไม่ไปยังคณะสัตว์อสูรวิญญาณในทันที ซึ่งก็ทำให้อูเสวียไม่เห็นเหตุการณ์ที่ชื่อเสียงของนางถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันถือว่าเป็นข่าวล่ามาเร็วที่กระจายไปทั่วสำนักศึกษาเฟิงหัวแล้วในตอนนี้ ในช่วงบ่ายๆที่บรรดาศิษย์พากันไปกินข้าวกลางวัน อูเสวียก็เดินเข้าไปยังโรงอาหาร การปรากฏตัวของนางได้ดึงดูดสายตามากมายให้ทุกคนหันมามอง สายตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความมุ่งร้าย การดูถูกเหยียดหยาม และความสมเพชเวทนา ทั้งหมดนั้นพุ่งตรงมายังนางเพียงคนเดียว ทว่าอูเสวียที่อุ้มเจ้าแมวดำตัวน้อยอยู่ในอ้อมแขน ก็ดูเหมือนจะไม่ตระหนักถึงสายตาเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย นางไปรับอาหารมาและนั่งลงที่มุมหนึ่ง พลางก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว ไม่ได้ฟังและไม่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเลยแม้แต่น้อย เอ๊ะ นั่นมันอูเสวียหรือเปล่า คนที่ถูกเตะออกมาตั้งแต่วันแรกใช่ไหมนะ <laughs> หนุ่มสาวบางคนที่ไม่เคยเห็นอูเสวีย ก็ชะเง้อคอมามองร่างเล็กๆนั้นให้ถนัดตา ซึ่งพวกเขาไม่ได้สนใจจะมาดูอัจฉริยะหนุ่มคนนี้หรอก แต่อย่างไรก็ตาม คนมากมายต่างก็พูดถึงอูเสวีย พวกเขาจึงรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นว่าหน้าตาของอูเสวียนั้นเป็นเช่นไร ใช่ คนนั้นแหละ แค่วันแรกเองนะ ก็ถูกเตะโด่งออกมาซะแล้ว ตลกชะมัดเลย <laughs> ในขณะเดียวกัน ผู้เยาว์อีกคนหนึ่งก็เยาะเย้ย แต่ การถูกไล่ออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องไปจากสำนักศึกษาเฟิงหัวด้วยหรอกหรอ แล้วทำไมเขายังอยู่ที่นี่อีกล่ะ เอ๊ะ ใครจะไปรู้กัน ทั้งโรงอาหารต่างก็พากันถกเถียง และคาดเดาถึงศิษย์ใหม่คนนี้ ว่าเขาตกจากเด็กผู้โชคดีมาเป็นเด็กที่ถูกทิ้งภายในวันเดียวได้อย่างไรกัน ที่ชั้นสองของโรงอาหารศิษย์พี่หนิงก็มองลงมาจากราวบันได และมองดูอูเสือที่นั่งกินอย่างเงียบๆเพียงลำพังตรงมุมหนึ่ง โดยที่คิ้วของนางก็ยกขึ้นอย่างสงสัย เอ๊ะ นั่นคือเด็กที่ฟ้านฉีจับตามองใช่หรือไม่นะ ศิษย์พี่หนิงหรี่ตาลงพลางชำเลืองมองยี่เหยียนที่อยู่ข้างๆ ยี่เหยียนนั้นได้วิ่งมาส่งข่าวให้กับศิษย์พี่หนิงรู้ในทันที หลังจากที่เขาเห็นว่าอูเสือถูกโยนออกมาจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณแล้ว ในตอนนั้นทั้งสองคนได้มองดูอูเสือจากด้านบน พวกเขาทั้งสองต่างก็ยินดีที่จะได้เห็นว่าอูเสืออยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ใช่แล้วศิษย์พี่หนิง เขาคนนั้นแหละ เฮ้ แล้วเขาถูกไล่ออกมาจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณจริงๆนะหรือ ศิษย์พี่หนิงถามออกมาอีกครั้งอย่างรอบคอบ นั่นก็เพราะว่าการถูกไล่ออกจากคณะในวันแรกที่เข้ามา มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อีกอย่างกู้หลี่เชียงก็เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนและเป็นมิตร เขาดูไม่เหมือนคนที่สามารถทำอะไรสุดโต่งแบบนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ยี่เหยียนก็รีบยืนยันทันที เรื่องจริงแน่นอนครับศิษย์พี่หนิง เพราะหลังจากที่อูเสือออกไปแล้วข้าได้ไปหาท่านอาจารย์เพื่อถามว่าทำไมศิษย์ที่เข้ามาใหม่ถึงจากไปแบบนั้น ท่านอาจารย์ก็บอกข้าว่าเขาไม่ได้เป็นคนของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณอีกแล้ว และไม่มีเหตุผลที่เขาจะอยู่ในคณะของเราอีก เมื่อนึกถึงสีหน้าของกู้หลี่เชียงตอนที่พูดคำพวกนั้นออกมา ยี่เหยียนก็รู้สึกอยากจะเผยยิ้มออกมาในทันใด โอ้ เป็นเช่นนั้นจริงๆนะหรือ แต่ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเด็กคนนั้นได้พบกับกู้หลี่เชียงแล้วตอนทดสอบเมื่อครั้งสมัครเข้าเรียนมา ซึ่งกู้หลี่เชียงแสดงความสนใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก กระทั่งถามเด็กคนนั้นต่อหน้าทุกคนเลยว่าเขาสนใจเข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณหรือไม่ ซึ่งนั่นมันก็เป็นแค่ 2-3 วันที่แล้วเองนะ แล้วกู้หลี่เชียงเปลี่ยนใจได้รวดเร็วขนาดนั้นแล้วอย่างนั้นหรือ ศิษย์พี่หนิงถามพร้อมกับหรี่ตาลง เพราะนางยังคงสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้น อีกอย่างสถานการณ์ต่างๆนั้นดูไม่เหมือนการกระทำของกู้หลี่เชียงเลย แต่ทว่ายี่เหยียนกลับพูดขึ้นมาอย่างไม่เห็นด้วย โธ่ศิษย์พี่หนิง นั่นก็แค่คำพูดแบบไม่ตั้งใจจากท่านอาจารย์ที่ใจดีก็เท่านั้น จะไปจริงจังกับมันได้ยังไงล่ะ นั่นก็คงจะเป็นอูเสือเองแหละที่ไม่ละอายใจ ทึกทักเอาว่าตนเองได้รับการชื่นชอบจากท่านอาจารย์ และจะได้กลายเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ ถึงได้เกิดเรื่องวุ่นวายเช่นนี้ขึ้น แต่กู้หลี่เชียงไม่ได้พูดเองหรอกหรือว่าเขาเลือกศิษย์แค่คนเดียวในปีนี้น่ะ แล้วศิษย์คนนั้นรายงานตัวหรือยัง ศิษย์พี่หนิงยังคงถามต่อยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 408 การหักมุมที่ไม่คาดคิด ตอนที่ 3 เมื่อได้ยินคำถามจี้จุดของศิษย์พี่หนิง ยี่เหยียนถึงกับพูดไม่ออก เพราะเขาไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลย แต่ทว่าในตอนที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็เกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นที่โรงอาหารชั้นแรก ผู้เยาว์ที่มีผิวเรียบเนียนคนหนึ่ง ถูกผู้คนห้อมล้อม ขณะที่เดินเข้าไปในโรงอาหาร ดูจากหน้าตาของเขาแล้ว เขาน่าจะมีอายุยังน้อย ประมาณ 15-16 ปี เอ๊ะ จื่อมู่ หลังจากเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ กลับเป็นเจ้าหรอกหรอ ที่ได้รับเลือกให้ไปเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณน่ะ แต่เจ้าไปที่ฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณกับเราเมื่อเช้านี้แล้วนะ ซึ่งข้ายังคิดอยู่เลยว่าเราจะได้ฝึกฝนด้วยกันในอนาคตน่ะ แต่ใครจะไปรู้ว่าเจ้าจะไร้น้ำใจนัก ทิ้งพวกเราไว้ที่นั่น แล้วไปเข้าคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณคนเดียว ผู้คนที่รายล้อมเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าจื่อมู่ ต่างก็โอดครวญไปตามๆกัน และก็ยังมีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากกลุ่มนั้นด้วย ในขณะที่ผู้เยาว์ที่อยู่ตรงกลางก็รู้สึกอายเล็กน้อย แต่เขาก็ยังเชิดคางขึ้น ในขณะที่รอยยิ้มมุมปากของเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาพอใจในตัวเองมากเพียงใด เฮ้ย ข้าเองก็ไม่รู้ว่าการแตะบ่าเบาๆของท่านอาจารย์จะหมายถึงว่าข้าได้รับเลือกจากท่านอาจารย์น่ะ นั่นค่อนข้างสร้างความวุ่นวายจริงๆ หลี่จือมู่ส่ายหัวอย่างแสร้งสำนึกผิด แต่ดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความยินดี เอ๊ะ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเรื่องวุ่นวายนั้นหรอก เจ้าตัวปลอมสิที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบ <laughs> เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นได้พยักพเยิดหน้าไปทางอูเสวียที่นั่งอยู่คนเดียว แต่เมื่อไม่เห็นอาการตอบสนองใดๆของอูเสวีย เขาก็เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก เพื่อให้ได้ยินอย่างชัดเจนทั่วทั้งโรงอาหาร ก่อนนะสำหรับพวกที่ไม่มีความสามารถก็ไม่ควรจะเพ้อฝันไปไกลนัก พวกมันก็แค่โชคดีสุดๆ ที่ได้พบกับท่านอาจารย์กู้เพียงครั้งเดียวตอนสมัครเรียน แล้วก็คิดเหลวไหลไปเอง ว่าจะได้เข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ <laughs> เจ้าพวกนั้นน่ะ ควรจะมองเงาของตัวเองในกระจกให้ดี ก่อนที่จะสำคัญตัวเองผิดเนาะ และยิ่งไปกว่านั้น มันยังหน้าด้านไปที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ และถูกท่านอาจารย์กู้โยนออกมาด้วย ทำให้ท่านอาจารย์กู้ต้องไปทำเรื่องเอาตัวจื่อมู่กลับคืนมายังคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ คนพวกนั้นน่ะ ช่างตลกซะจริงๆ เสียงของผู้เยาว์คนนั้นที่กล่าวออกมาดังมากๆ ซึ่งทำให้ทุกคนในโรงอาหารต่างก็ได้ยินทุกๆคำ ด้วยคำพูดเหล่านั้นทำให้ศิษย์ที่ยังคงสงสัยว่าทำไมอูเสวียถึงถูกขับออกมาจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณตั้งแต่วันแรก พวกเขาต่างก็พลันคิดว่าเรื่องที่พวกเขาได้ยินมานั้น มันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆ ว่าศิษย์ที่กู้หลี่เชียงเลือกให้เข้าไปยังคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณในตอนแรกนั้น ย่อมไม่ใช่อูเสวีย แต่แท้จริงแล้วเป็นคนอื่นต่างหาก ซึ่งอูเสวียนั้นได้สำคัญตัวเองผิดไป แถมยังดื้อดึงคิดว่าตนเองเป็นผู้ถูกเลือก และวิ่งไปยังคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ พยายามจะขโมยตำแหน่งของหลี่มู่จือ แต่โชคร้าย เมื่อกู้หลี่เชียงเห็นอูเสวีย เขาก็รู้ทันทีว่ามีเรื่องผิดพลาดร้ายแรงเกิดขึ้น และจัดการโยนอูเสวียออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณในทันที ในตอนนั้น คนที่แค่กระหายอยากจะเห็นอูเสวียไม่สบายใจที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ก็พลันรู้สึกเกลียดชัง และความรู้สึกดูหมิ่นเหยียดหยามก็เติบโตขึ้นมาในหัวใจของพวกเขา เมื่อคิดว่าเด็กชายที่อายุน้อยแค่นี้ กลับไม่มีความละอายใจเลยแม้แต่น้อย แถมเขายังพยายามฉวยโอกาสของคนอื่นไปด้วย นั่นเป็นเรื่องที่น่าละอายใจยิ่งนัก หลายคนต่างก็ถมน้ำลายใส่อูเสวียอยู่ภายในใจ สบถด่านิสัยที่น่าละอายของอูเสวีย และคิดว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวอีกต่อไป พวกเขาต่างก็หวังว่าอูเสวียจะรีบเก็บข้าวของและจากไปในทันที ในขณะที่หลี่มู่จือนั้นมีความสุขกับความสนใจและการชื่นชมที่เขาได้รับ เขาอยากจะขอให้สหายของเขาหยุดยกยอตนเอง แต่ก็เปลี่ยนความคิดในทันที เมื่อมองเห็นสายตาอันน่ายกย่องชื่นชมจากคนอื่นๆ ถ้าความจริงถูกบอกออกไปว่า เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคาดเดา เมื่อกู้หลี่เชียงขอให้หลี่มู่จือไปพบเขา เขาได้พูดอย่างละเอียดว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง ที่บรรยายถึงสิทธิ์ที่ถูกเลือกให้กับอาจารย์ที่จดบันทึกในคืนแรกผิดพลาดไป และส่งผลให้เกิดการเข้าใจผิดเช่นนี้ ซึ่งแน่นอนว่าอูเสือไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ทว่าหลี่มู่จือเป็นคนเดียวที่กู้หลี่เชียงพูดด้วยในตอนนั้น อีกอย่างหลี่มู่จือก็เคยอิจฉาอูเสวียเป็นอย่างมาก ในตอนที่อาจารย์ประกาศว่าอูเสวียคือศิษย์เพียงคนเดียวที่มีคุณสมบัติได้รับเลือกให้เข้าสู่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ แต่บัดนี้เทพีแห่งโชคได้มาอยู่ข้างเขาแล้ว เขาไม่อยากจะสนใจว่าอูเสวียจะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่ แต่จากที่เขาเห็นสถานการณ์อันยากลำบากในตอนนี้ของอูเสวีย มันก็มาจากการไม่รู้ถึงความสามารถของตนเองซะมากกว่านะสิ <laughs> และด้วยความคิดเช่นนี้ จึงทำให้หลี่มู่จือเล่าเรื่องในด้านของตนเอง โดยใส่สีตีไข่เพิ่มเข้าไป นั่นจึงทำให้อูเสวียถูกเข้าใจผิดไปเป็นอย่างมาก